ทีนี้อันสุดท้ายวิโมกข์ 8วิโมกข์ 8คุณก็ต้องรู้รูป รู้รูป และคุณก็ต้องเป็นผู้ที่จะมีตาอย่าไปหลับ เป็นผู้มีรูป รูปีรูปานิปัสสติ นี่วิโมกข์ข้อที่ 1นะวิโมกข์ข้อที่ 1คุณปฏิบัติธรรมคุณต้องมีรูปและคุณต้องเป็นรูปีรูปานิคุณต้องเป็นผู้ มีสิ่งที่จะสามารถรู้รูปเป็นผู้รู้รูป ถ้าคุณตาบอด คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเห็นรูปปัสสติคุณไม่เห็นตาบอดปฏิบัติไม่ได้วิโมกข์ข้อหนึ่งไม่มีแล้ว ตาคุณไม่บอดแต่คุณดันไปหลับตาอีกก็เหมือนกันกับคนตาบอดนั่นแหละอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส ฟังดีๆถ้าคนไปหลับตาปฏิบัตินี่คุณไปทำตายคุณบอดทำไม วิโมกข์ข้อที่หนึ่งคุณก็ผิดแล้ว และคุณก็บอกว่ามันเป็นสมาบัตินะวิโมกข์สมาบัติเข้าสมาบัติคุณก็หลับตาเข้าสมาบัติเข้าฌานเข้าสมาบัติเข้าสมาธิ ซึ่งฌานสมาธิที่พูดสมาบัติที่คุณพูดนะมันเรื่องของเดียรถีย์ฤาษีทั้งนั้นเลยไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า สมาบัติก็ตามฌานก็ตามฌานของพระพุทธเจ้านั้นเกิดจาก จรณะ15วิชา8นี่ก็ไม่มีใครเอามาพูดหรอก แต่อาตมาพูดได้แล้วก็มีหลักฐานยืนยันเพราะจรณะ15ต้องมี ฌานอยู่แล้ว และคุณก็ไม่ได้ปฏิบัติถูกต้องเลยศีลคุณก็ไม่มีเงื่อนไขกำกับ และจะปฏิบัติอปันนกปฏิปทาสามก็ไม่มี และจะไปเอาสัทธรรม7เกิดได้ที่ไหนนะ เกิดไม่ได้ วิริยะสติปัญญาของคุณก็ไม่มี มีก็เป็นพวกหลับตามีวิริยะหลับตามีสติหลับตามีปัญญา หลับตามีปัญญานะมันเกิดไม่ได้เลย ปัญญาไม่มีภายนอกไม่ได้ ปัญญาต้องมีภายนอก สัมผัสรู้รอบทั้งหมดถึงจะเกิดปัญญา ถ้าคุณกำหนดแต่ภายในมันมีแต่สัญญา แต่สัญญากำหนดภายนอกได้ด้วยแต่สัญญาก็ความรู้ระดับสัญญายังไม่ใช่ปัญญาเท่านั้นเอง แต่สัญญามันพัฒนาขึ้นไปมันก็เป็นปัญญาด้วย นะ เพราะฉะนั้นวิโมกข์ข้อที่สอง เขาจึงแปลแล้วมันก็เลยสับสน ข้อที่สองเนี่ยอัจฉตังอรูปสัญญีเอโกพหุทารูปานิปัสสติ อาตมาชักเชี่ยวชาญนะเดี๋ยวนี้จำบาลีได้ด้วยวิโมกข์ข้อที่สองบาลีว่าอย่างนี้ หมายความว่า คุณจะต้องรู้ทั้งภายนอกและภายใน พหิทธาภายนอก อัจฉตังภายใน และคุณต้องรู้ต้องเห็นทั้งหมดปัสสติ โดยการใช้สัญญา อย่าไปแปลว่าอสัญญีอรูปสัญญี สัญญีได้ท่านไปเป็นคำเชื่อม ประกอบด้วยสติกันกับอรูปสัญญีก็จริง เป็นคำผสมกันก็จริง แต่ไม่ได้คุณเอาอะไปใส่อสัญญีเข้าไปทำไม ท่านไว้อารูปคุณดูดีๆของท่านเรียงไว้แล้ว อุตริเอาไปใส่อสัญญีแล้วไปแปลว่าไม่สำคัญมั่นหมายไม่กำหนดรู้ ไม่สำคัญไม่มีความสำคัญในรูป ปะโถ ก็เจ๊งสิ ท่านให้สำคัญให้สัญญีทำงานผู้มีคำสัญญามีผู้มีเครื่องกำหนดรู้ และกำหนดรู้ตั้งละไว้ในฐานที่เขาจะว่ารูปภายในมันจะมีรูปจากกามภายนอกหมดกามแล้วก็เหลือรูปหรืออรูปท่านก็ understood รูปไว้เท่านั้นเอง จะต้องเรียนรู้กิเลสที่ในรูปลดกิเลสในรูปหมดก็เหลืออรูปคุณก็ล้างกิเลสอรูปคุณก็หมดเลยในของตัวเองนั่นเอโกส่วนของตนเอง ส่วนของตนเองของตนเองเอโกโดยส่วนเดียว เอโกของตนนั่นแหละ ไม่ต้องไปยุ่งของคนอื่น นะ เพราะงั้นวิโมกข์ 8เพราะไม่มีสัมมาทิฏฐิจึงไปเพี้ยนไปแปล แล้วก็ไป นั่งหลับตาไปหมด มันก็เลยไม่รู้ภายนอกภายในที่เป็นลำดับมีทั้งคู่ไม่มีทั้งภายนอกภายในเอาแต่ภายใน พระหิทธาของท่านภายนอกเอาไปทิ้งไหนก็ไม่รู้ นะ ข้อ3ผู้น้อมใจเห็นว่าเป็นของงาม อาตมาว่าเป็นของงามอันนี้แปลแล้วก็แปลอย่างคนไม่รู้สภาวธรรม จริงมันแปลว่าของงามได้ สุภะเนี่ย แต่น่าจะแปลว่าของที่น่าได้น่ามีน่าเป็น น่าได้น่ามีสุภะ นะ เพราะงั้นผู้ที่มีอธิมุตโตโหติหรืออธิโมโคโหติ ผู้เข้าถึงปฏิบัติได้ไปตามลำดับตามลำดับมีอธิโมกข์หรือมีอธิมุต อธิยังไม่ถึงขั้นวิมุตติยังไม่ถึงขั้นวิโมกข์ อธิก็คืออธิศีลอธิจิตอธิปัญญา เป็นการเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นอธิ นั้นผู้ที่ทำให้จิตเจริญขึ้นได้เนี่ยท่านก็แปลสำนวนว่าการเจริญขึ้นเป็นการโน้มจิตไป ฟังสำนวนโน้มจิตไปแล้วก็ มันก็จะกลายเป็นว่าเราเข้าใจว่า เราทำให้จิตมันโน้มไปเฉยๆ มันไม่ใช่จิตมันเจริญไป เจริญไปไงเจริญไล่เข้าไปหาความเจริญสูงสุด เป็นลำดับลำดับลำดับ อธิโมกข์อธิมุต เป็นอธิไปเรื่อยๆเป็นเจริญไปเรื่อยเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาอธิมุต เป็นจนกระทั่งสุดท้ายก็เป็น วิมุตติเลยหมดจบ อธิก็เป็นวิเลยเป็นวิมุตติ อธิมุตติแล้วก็เป็นวิมุตติ อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำได้ ทำจิตเป็นอธิโมกข์หรืออธิมุตติได้ไปเรื่อยๆจิตมันก็ เจริญขยับขึ้นไปโน้มขึ้นไปเป็นอธิจิตอธิจิตไปเรื่อยๆปัญญาก็เป็นอธิปัญญาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจึงเรียกว่าจิตมันเจริญขึ้นไปไปเรียกว่าโน้ม ฟังแล้วก็เหมือนกับเราไป
ฟ้า
นะ
น้มกิ่งดอกฟ้ามา
โน้มกิ่งไม้โน้ม หัวมาตีเข่า ฟังแล้วมันก็โน้ม จิตมันเทไป จิตมันเทไปเทไปในทางเทไปทางเจริญ จิตมันเจริญไป มันเจริญไปทางเจริญไปทางไป ดีขึ้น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 นั่นน่ะ นะ จึงเรียกว่าจิต พัฒนาขึ้นอธิขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอาตมาก็พยายามจะใช้พยัญชนะมาอธิบายสภาวะ ที่อาตมาพูดนี่พูดอธิบายจากสภาวะที่ตัวเองมีเอามาขยายสภาวะ นะฟังแล้วเนี่ยคุณปฏิบัติได้ นะถ้าจะไปเอาแต่ตามจำนวนอย่างนั้นบางทีมันก็เข้าใจก็ยังยาก แต่อย่างอาตมาที่พยายามให้เข้าใจง่ายเป็นภาษาที่เหมือนหงายของที่คว่ำ ที่ไปได้นะเพราะนั่นไงวิโมกข์ข้อที่3ที่ ก็คนที่ปฏิบัติแล้วจึงยินดี ยินดีในจิตที่ทำให้มันเจริญขึ้นเจริญไปหาอะไร กายข้อนี้ นะหรือว่าวิญญาณทิฏฐิข้อนี้ คือ สุพันเตวะอธิมุตโตไม่ใช่ วิโมกข์ข้อที่3นะ วิโมกข์ข้อที่3ไม่ใช่ วิญญาณทิฏฐิข้อที่3
พูดถึงกายพูดถึง
ก็
จิต
วิโมกข์ไม่ใช่สิข้อที่4ที่
กายต่างกายเหมือนกัน
วิญญาณกายอย่างเดียวกัน
กายเหมือน กันสัญญาเหมือนกัน
กายอย่างเดียวกันสัญญาอย่างเดียวกัน
สัญญาเดียวกันครับผม
เช่นท่านยกตัวอย่างเช่น สุภกิณห้า
พระ
สุภะแปลว่าที่น่าได้น่ามีน่าเป็น ถ้าไปแปลว่างาม ถ้าไปแปลว่างาม คือ มันน่าจะได้มันน่าจะมีมันน่าจะเป็นอะไรคือเป็นลักษณะ กินหะ กินหะแปลว่าอะไร กินหะแปลว่ามัน ดำหรือมันมืด พยัญชนะว่าดำว่ามืดนี่เป็นภาษาไทย แต่กินหะนี่แปลว่า ผี ขออภัย แปลว่า มันไม่มีจะพูดแล้ว กินหะ มันไม่มีจะพูดแล้ว มันไม่มีจะกล่าวถึงแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะ สุภะ คุณ จะเห็นว่าไอ้สิ่งที่ไม่มีจะกล่าวไอ้ที่ไม่มีจะพูดนี่แหละ ที่ไปแปลว่าดำ ไปแปลว่ามืด ความจริงแล้วมันไม่มี กันหะ มันไม่มี ไม่มีอะไร มันไม่มีกิเลส สภาวะมันไม่มีกิเลสก็ไปหน้าได้ภาวะของความไม่มีกิเลส หน้าได้สภาวะที่ หยุดกิเลสเลย ไม่เคลื่อนที่ไม่เคลื่อนทางอะไรแล้ว สงบจบ พูดไปพูดมาพยายามดูเวลาอยู่นะ